ค่ะเอาละค่ะพาไปแลจังหวัดสงขลาค่ะเขาจัดฝึกอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความมั่นคงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการฝึกเพิ่มประสิทธิภาพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทกองประจำการค่ะ เทกองรอยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาเทหนึ่งนายกองเอกวรณัฐนุโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานเปิดฝึกอบรมตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความมั่นคงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการฝึกเพิ่มประสิทธิภาพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทประจำกองโดยมีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้ารวมจำนวนแปดสิบนายค่ะโครงการดังกล่าวค่ะก็จัดขึ้นเพื่อให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจระเบียบวินัยยุทธวิธีการใช้อาวุธปืนพกสั้นแล้วก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ทั้งในสถานการณ์ปกติแล้วก็ไม่ปกติด้วยช่วยดูแลพิทักษ์ประชาชนในพื้นที่แล้วก็รวมกันปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ปัจจุบันสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนค่ะเป็นกองกำลังประจำถิ่นแล้วก็เป็นกำลังหลักของฝ่ายปกครองนะคะในการแก้ปัญหาความรุนแรงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดปราบปรามผู้มีอิทธิพลค่ะจัดระเบียบสังคมแล้วก็ปราบปรามการลักลอบทำลายทรัพยากรธรรมชาติปราบปรามการค้ามนุษย์ค้าประเวณีแล้วก็ลบหนี้เข้าเมืองนะคะก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนต้องมีขวัญแล้วก็กำลังใจค่ะในการที่จะรับการเพิ่มพูนพัฒนาศักยภาพแล้วก็ขีดความสามารถของสมาชิกให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการฝึกเพิ่มประสิทธิภาพด้านความมั่นคงนั่นเองนะคะซึ่งก็จะต้องมีการเพิ่มพูนศักยภาพในการที่จะทำงานนะคะจะได้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ในมุมมองต่างๆค่ะ
ส่วนที่บ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่ที่สองตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ไปเปิดกิจกรรมเวทีชุมชนสัญจรสทิงพระโมเดลเกษตรพอเพียงชุมชนอย่างยืนนะคะโดยมีนายอำเภอสทิงพระผู้เชี่ยวชาญจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดส่วนราชการเกษตรกรแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเข้าร่วมค่ะสำหรับโครงการความร่วมมือสทิงพระโมเดลนะคะเขาดำเนินการในพื้นที่เจ็ดตำบลของอำเภอสทิงพระค่ะเป็นการขับเคลื่อนผลงานวิจัยของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดผ่านเกษตรอำเภอสทิงพระซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็บอกนะคะว่าสทิงพระโมเดลใช้หลักการทรงงานแล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการผลิตพืชให้เพียงพอยั่งยืนแล้วก็สร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อนำไปสู่การพึ่งพาตนเองค่ะแล้วก็ยึดหลักปฏิบัติสี่เสาหลักก็คือพัฒนาชุมชนเข้มแข็งพัฒนาก้าวพืชผสมผสานพอเพียง
ค่ะ
พัฒนาการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าแล้วก็เชื่อมโยงการผลิตพืชกับการท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็เครือข่ายการพัฒนาสู่การสร้างชุมชนต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ลงพื้นที่เรียนรู้ทำเกษตรผสมผสานนะคะของนายจารึกสมัครพงศ์เป็นข้าราชการบำนาญที่ได้พันตัวเองมาเป็นเกษตรกรค่ะทำการเกษตรแบบผสมผสานบริหารจัดการที่ดิน
อืม ค่ะ
ปลูกทางน้อยนานี่นะคะลูกชมพูปันถ้าเกิดภาษากลางเรียกฝรั่งใช่ไหมว่าเราเรียกชมพู
อืม นั่น
<laughs> แล้วก็มีพวกกระโถนลูกม่วงนะคะลูกพลาวก็มีการรวมถึงการขุดบ่อเลี้ยงปลาค่ะแล้วก็การเลี้ยงเลี้ยงดวงล้านนะคะก็เป็นส่วนที่มีความพร้อมค่ะแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานถ่ายทอดประสบการณ์ด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรรายอื่นๆด้วยนั่นเองค่ะ
นี่